อากาศดีดีวันนี้ จะไปดูเห็ดค่ะทุกคน <laughs> ดูเห็ดไปดูเห็ด จะไปทำงานยังห่วงเห็ดอีก ธรรมดามันจะออกแถวนี้ โอ้ยมีเหมือนกันแต่เห็ดกินไม่ได้ นี่ อันนี้ก็ไม่อยากได้ เห็ดนี้ไม่ชัวร์ ถ้ากินได้คือผึ้งหวาน ผึ้งหวานน่าจะโอ้นั่นไง ผึ้งหวานมีจริงๆด้วยโอ้ยดอกใหญ่มาก ดูทุกคน <laughs> ใหญ่มาก โอ้โห ส่วนดอกนี้เป็นอะไรเนี่ย ไม่ใช่ โอ้ดอกใหญ่เลย เราจะไม่เก็บเขาเราจะปล่อยให้เขาออก เราเราจะให้มันเป็นเชื้อปีหน้า อืม ดูนื่น อืม อืม เห็ดผึ้งมีอีกดอกหนึ่งแล้วลูก ผู้จ๋า เห็ดผึ้งดอกใหญ่ใหญ่จะเก็บไว้ให้เขาขึ้น มันจะมีเห็ด เห็ดร่มออกตรงนี้อีก โอ้ยรองเท้าเปียก จะมีเห็ดร่ม มันชื่ออะไรไม่รู้ ภาษาสเวนลืมละ เมื่อก่อนมันเคยออกตรงนี้ ไม่มี ปีนี้ไม่ออก เมื่อก่อนมันก็จะมี ออกตรงโน้นอีก ตรงนู้นเหมือนเห็ดถั่วทุกคน เห็ดถั่วมันออกตรงนู้น ไม่มี ไม่มี โอ้ยตกหลุม โอ้ยลมปะปะ โอ้ดู กองฟืน ดูป้าป้าเอาของมาอุ๊ย เหยียบไม้แบบนั้นอีกแหละ เหยียบส้นปลาส้นไม้อีกแล้วเกือบล้ม ป้าป้าเอารถมาทิ้ง ดูถ้าเป็นบ้านเราก็ขายได้เนี่ยทิ้งหมดเลย